เทปเลยพี่น้องเอ,อ้ยเฮงเด็ดเฮงเหยียบเพนเนแนนี้กะัวเป็นยางพี่น้องเอ,อ้ยเฮงแตกออกโดยกาบสบายดีสบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเพืกก่อสกุลสกุลนะเมื่อนี้กะคอยขำลงแรงเลยะเล็บน้อยกะสีผ้าปานางมาเอามาสังไภาพี่น้องมาสังไภายอยู่สวนอันนาซาวเลพอนสวนมันใกล้ๆกันนี่เลยพี่น้องมันเพื่อพี่น้องเซล็บน้อยกะสีมาเก็บพักเมื่อสุบเลยพี่น้องเอ,อ้ย ไปนางกับมาเอาไม้สงังเวยแค่ผลเสียไปอย่างไรลำหนึ่งคนวะเพ็ดเฮ็ดเศร้าตาเครื่องมั้งจ๊ะมีตัวเราตัดไว้บ่ป้าสวนมันเพิน่นอักำงามพี่น้องเลยพาพี่น้องเลาวสวนก่อนมึงนี้ยามแรงพี่น้องเลยลำใหญ่ตัดลงให้เฮานี่นน <laughs> เฮาสิเอาลำใหญ่นะแม่นเราจะให้ตัดออกมันก่งลงนี่กับ ากา,าสิเบืองขาสิเปหลัดไปเด้อจเ้เป็นผู้ตัดข้าวตัวไหมเอาตรงใบใหญ่ไปรไะดับตากรา,นะากผ่มเนาะ ใส่เสื้อตากมันผัดโยดแล้วมันไหลโฮมกันน้ำผั้งร่างตัวมันโก่งเลยวะเจ้าคอยเจ้าคอยตัดเด้อเลยห้มันเอดลูกเธอละน้อยเฮาสิหับเด้อจะจะจะเป็นผุดพันเฮาสิให้มันเอดลูกเธอละน้อยได้เจ้าอย่าพันัดเดียวให้ปไานั่งพันไม่ไหวเด้อถ้าหับปลายมันทีละ คนที่พ่เฮือนประนางน่ะงัวเมื่อแล้วงัวกลายและงัวนะ่ะเมื่อแล้ว <c oughs> เอาไปกินรเนะเก็บผักบมักมบวกัวขมเมื่อก่อนฮะ กกเก็ดละคั่วอันนั่นล้มพี่น้องเลยเก็บพักเงี้หมักบวบพี่น้องเลยเก็บเงี้หมักบวบไปสุกกินพี่น้องเลยบางคนกะลวกกินหนึ่งกินพี่น้องใส่เลมหน้อยสิเอาไปสุกกินมอะไรเก็บพักก่อนพี่น้องข้าวแล้วข้าวแล้วค่นเนี่ย ว่าแสดมน้อยก็สิออกไปซื้อันซื้อน้ำกินเลยไปเาเ้าลูกนี่น้อ สุกินแรงแ้งะเฮงแตกักกัะแล้มาแกอยู่ขมืกแตกออกเก่าไปเบิ่งจุ่มใหม่ก่พี่น้องเลยหน่อไม้หน่อมันกันพอได้กินอยู่พี่น้องเลยเลาให้ชาเล่้นยตอดเพราะว่าชาวเรน้อย ลังเถียวลักกระผักซาเลน้อยเบิ้งสวนให้ล้วแล้วพอได้ออกมากะสาเลม้อยมาคอยเบิ้งให้เพืเพ่อนกระเจ้เพื่อนกะให้สาเลม้อยถือไว้หน่อไม้แล้วก็ผักพอได้เก็บอิูอ่พี่น้องฝนตกแล้วบัดนี้ฝนตกหยิบหยิบหยับหยับเลย ทังนี้ทางยอดยอดบนใหญ่บนได้ยอดบนใหญ่ปันไดพี่น้องทางนี้บนได้เก็บดุอะไใหญ่อยู่ยอดบวเราเก็บบวบวเบิร์ดนี่ก็บบนใหญ่ปันไดสุพักพี่น้องเอ้ยสุผหลายๆพักแห้งแซ่บเมื่อละกัล่างดีๆีละกัหนึง่ง แช่ละลายพักในเฮกเซ่พี่น้องกินอาหารซื้ออยู่ห้านกับโบบันไดมันเปิดเห็ดขายเป็นทงของกินซุกพี่น้องเลยมันหลดฝังมือก็ได้เห็ดบททองบทท่านก็นได้ไปซื้อฝังมือก็เห็ดกินเองแต่เร็มน้อยนี่หมักอาหารแบบนี้พี่น้องเลยหมักกินอาหารธรรมชาติลวกพักแก้มเจล ห่างโบมเมนว่าบอก,กินซีนกินยังกินกันเลยพี่น้องแต่ว่าว้าวอ่ะอาหารบ้านเฮาธรรมดานี่แสดงน้อยมาก,กินแต่มันกิบโบเพงเขาก็บไิสุทธิ์นะพี่น้องเนาะเก็บมาเก็บหาเอาอพักเพิ่นส่วนมันเพิ่นบรได้ทีดย,ยาได้พี่นอ้องเลยเพราะว่าเพิ่นปลูกปลูกฟ้าไว้ซื่อไทย่นก็ยังบรได้เอารถแตน่นไทยปลูกเลย ดินกะเพื่อนบุกเบิกกับเพื่อนทางเอาเองเลยพี่น้องแต่กี้เป็นป่าอยู่นะน,นี่ละ่ะทางเอาบริจ้างรถน,นั่นก็เลยเพื่อนปลูกธรรมชาติพี่น้องปลูกบริใสัยาบริสิทธยา,ยาเคมีถาตัว่นลาม,มาน้ำคีดินนี่ นาพี่น้องสิไลาตาแล้วขอโทษด้ยวยพี่น้องเด้อคุณก็เริ่มตกเดี๋ยวพี่น้องทังทิศนอนทักบวกมีหมักบวกมีหมักอื้อฟักทองพี่น้องเอ้ย

ผนกระตกเลยพี่น้องเอ้ยถ้ากันไปเมีม่ยนขี้เงยเพื่อน้องทงกับทีมว่าอยู่นอกอยังสิไปจูดอยู่มันเด็ดเด็ดก่อนตกอยู่ขมือผลก็ได้เศรามาเล้งมาเลยตกเลยยามมันพี่น้องย้งมผลไปตกกบับะไรยามผลผลกระตก จนบ่วงเธอแล้วก็เอาเมื่อขายเพราะอยู่ในบ้านในบ้านธาตุคุ มานั่งเมื่อก่อนพี่น้องเนยมานั่งมาสิเมื่อหนึ่งเขาเพื่อเราก็เลยเมื่อก่อนพาเราเขามาเอาใหม่เฉลี่ยน้อยก็เลยมาเก็บพักเลยูแถวที่ดินนี่พี่น้องผู้ก็ลามไปแถวดินนี่แถวดินให้งามล่ามไปที่พักบงแล้ว กระเลมน้อยน่ะพี่น้อยตั้งไว้น้อยหนึ่งบ่อยากได้ยินเลยต้งได้บ่ากใกล้บอกใกล้ๆย่งได้ยิน ลายใช่พี่น้องเขาพุ่นก็มีเบิร์ดทั้งผู้เพราะงั้นจะไล่เติมฝนตกแล้วพี่น้องก็สเสลี่มน้อยก็สิออกเมื่อก,ก่อนกลัวเสลี่มน้อยสิไปซื้อน้ำกินน้ำกินเบิร์ดก็เลยสิออกไปก่อนเมื่อเอาลูกก่อนโอ้ฝนกำลังตกเลยได้พักกับพี่น้อง ทักงามหนึ่งเก็บออกกับบอดีเบิดยังบักะหลายๆเฮ้ยฝนตกเลยพี่น้องเลยบรรยากาศป่าฝนตกพี่น้องเด้คือเห็นอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยดำหน้าจนแสเลเมน้อยอยู่บ้านดำหน้านี่ฝนตกลินน่านี่ฝนกำลังตกพี่น้องเลยทุกคนกันเสือนไม่ทับปัด,ดกันเมฆเวลาลักลังเ,เห,งเห็ดมันก็ส่วนมัน มีเถิงมันกินได้เนี่แล้วกัมันที่ผุนไปตากขายนะพี่น้องมันสปลังม,มันที่กินใบได,ได้กินหัวสีแดงมันบ้านพื้นบ้านเฮ้านนะก็มีคือการผุนปลูกไว้มาเฮือนแะไรพี่น้องฟ้นกระตกมื่อไหนก็ตกแด่นมากพี่น้องเลยฟ้นกระตุกคืกอ ลูกก็ให้อยากกินนมพี่น้องเลยโดยสำหรับคลิปนี้ชาวเลมน้อยกับโคลาพลอยพี่น้องไปก่อนเด้อ,อสบายดีมาฮอดเฮือนแะไรพี่น้องฝนกระตกมืองไหนก็ตุกเด่นมากพี่น้องเลยฝนกระตกุกลูกก็ให้อยากกินกกนมพี่น้องเลย โดยสําหรับคิปนี้ชาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนด้อสบายดี